อ่ะต่อเลย
ป๊าป๊า
เอาดิพับดิครับ
ป๊าป๊า เขาตรงไหน
อ่ะต่อ
ป๊าป๊ามันต้องทำตรงไหนล่ะครับ
ทาทาขาว ทาที่ขาว
อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด
ตาสีขาวตรงนี้
อุ้ย
มีมีมือตัว
ตามพับก่อน
นี่
ใคร
ตามพับ
ไงนี่ไงนี่
ร่วง
สตางค์
ไง
มือของใครร่วง
ของตามตามพับที่พับลงขาวๆลงเนี้ย
เนี่ย
เห็นไหมมันมีรอยเห็นไหมตามพับลงตามรอยอ่ะอ่ะ
แล้วหัวมันอยู่ไหนวะ
ตรงนี้ใช่ไหมป๊าป๊า ป๊าป๊าทากาตรงไหนคะ
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าทากาวข้างล่างเหมือนซิกแซก
ป๊าป๊าคะมันต้องตรงนี้ก่อน
แล้วที่พับก่อนพับก่อนยังไม่ต้องไม่นี่ตัง
เลย ตรงนี้เหรอคะป๊าป๊า
สตางค์พับก่อนยังไม่ต้องติดกาวค่ะพับก่อนอย่าเพิ่งเล่นกาว
ไหนคะ ไหนคะ ใช่ค่ะเอาเอาขาเอาขามาใส่ดิอันนี้มีขาแล้วอ่ะ
หนูพับก่อนพับก่อน เนี่ยใส่ขาใส่ใส่ขาอ่ะ
อ่านี่นี่นี่ขาขาขาตัวนี้
ป๊าป๊า
ตามเป็นแต้มตกเฟรมมาลูก หนูเข้ามาสิแต้มมาอยู่เข้ามา
นี่นี่ขาตัวนี้
ตรงไหน
อืม หนูแต้มไปเล่นอะไรลูก โอ้เยอะมากเลยอีกข้างนึงอีกข้างนึง ช้าๆค่อยๆบีบเหมือนยาสีฟันอ่ะ
นี้เราก็แต้มบอกซิวันนี้มาทำอะไรครับ
โอเคพอแล้ว พอแล้วโอ
ฮะ
แต้มมาทำอะไรครับ
้ย เยอะไปลูก
ยืนสิ นี่เราจะมาต่อ
นี่มันเยิ้มเลยเห็น
ไดโนเสา
อ่าไดโนเสาร์นะครับ
ไหมเอาขามา เอาขาให้ป๊า
ป๊าป๊าทำไมเขาตรวจไดโนเสาร์หนึ่งขาอ่ะ
อ๋อเอาขามาดิขาขา
เอาขาไปต่อสิลูก
ป๊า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 ครับป๊าป๊าทำไมไดโนเสาร์ป๊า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 
ติดขาติด ติดตรงนี้นี่ขาวขาวมาเจอขาวขาวนี่
รองเท้า
เห็นไหม
ป๊าป๊าครับป๊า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 ทำไมไดโนเสาร์ตัวอื่นมันเป็นสีฟ้าล่ะ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายอย่างนี้ไปเลยป้าไปตัดต่อไปไดโนเสาร์มาเป็นไดโนเสาร์เลยได้ไหม
ป๊าป๊าทำไมไดโนเสาร์ตัวอื่นมันเป็นสีฟ้าล่ะทำไมของเราเป็นสีเขียวอ่ะ
นี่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 
นึงไปไหนอ่ะ ของเราเป็นสีเขียว
อ้าวมาม้าขาข้างหนึ่งอยู่ไหน